เอานะฮะเกมนี้ คนที่วางขวดถูก จะได้เงินไปคนที่ไม่ถูก จะโดนแป้งนะฮะ คนแรกเริ่มเลย
สู้สู้สู้ ขอให้โดนขอให้โดน
ไม่โดนขอให้โดนขอให้โดนขอให้ได้สิขอให้โดนแป้ง
ขอให้โดน
ตึงตึงตึง
ไม่ถูกโดนแป้ง
เอาลงเอาลงเอาลง
โดนแป้งไม่ต้องเอาลงก็ได้
โอเค
ไม่ไม่ไม่กดอันนี้กด เร็วเร็ว
ฉันอุตส่าห์แต่งหน้า สามสองหนึ่งกดหัว
เร็วเร็วเร็ว
<laughs> เอาเลย
พี่พี่ยื้อไว้สักห้าชั่วโมงสิ
เฮ้ย หนึ่งสองสาม จริง
อ่านี่แหละโอเคคนที่ต่อไป คิดก่อนนะคิดก่อนนะ ไม่ถูกโดนแป้ง เออ เอาไว้ มา บอกเลยนะถ้าเกิดว่าคนที่หลุดแฟมเฟหลุดหลุดเฟรมไปอ่ะจะต้องโดนแป้งใหม่รอบนึง
เฮ้ยคนหลุดเฟรมโดนแป้งนะ
ไม่ถูกโดนแป้ง โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่าต้องโชว์กล้องด้วยนะถ้าโดนแป้งอ่า ก้อยทำ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็โดนอยู่แล้วบอกว่า
<laughs> ทำแบงค์ให้หน่อย
อะไรนะแบงค์ลง
อ่า
ตายละ ตายละตายละ
อะไร หนังสั้นไม่ต้องถ่ายแล้วถ่ายเกมดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมา
เฮ้ยจ้าชั่ว
ไม่ถูกโดนแป้ง แล้วแล้วแล้ว
ไม่เกิดไม่เกิด
คนต่อไป คิดดีๆเด้อ
เอาน้ำสีส้ม
อ่าคิดดีๆเด้อ
เฮ้ยพี่เอ็ดพูดอย่างนี้เอ เอ
ไม่ถูกโดนแป้ง
ห้ามกดนะ
คนต่อไป เฮ้ยคุณกิตนะ
พี่เชื่อไหมว่าผมถูกแน่
ไม่น่าถูก ไม่ถูกโดนแป้ง เฮ้ยเหลืออาร์มคนเดียวอาร์มคนเดียวจะรอดไหมเนี่ย อ่าไปเลย
ไม่มีใครรอดหรอก
ถูกไม่ถูกโดนแป้ง ไม่รอดไม่รอดมันตึงมีสักคนนะ
เอ๊ะน้ำส้มนี่ยังไม่มีใครถูกเไม่ใช่หรอ ใช่ เมื่อกี้แน่นอน
ไม่บอก
ไม่ถูก โดนแป้ง
เมื่อกี้หนูก็ลองอันนั้นแหละ
อ่า
นี่
ไม่ถูกโดนแป้ง
อันเดิมไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ่าใครจะได้ไม่มีใครได้เลยนะรอบหนึ่งแล้วนะ ถูก เอาแบงค์ไป เอาแบงค์ไป วางขวดไว้วางขวดไว้ วางขวดไว้
วางขวดไว้
โอเคคนต่อไป
โอ้ยแม่งโชคดีเลย
ไม่ถูกโดนแป้ง
ลงด้วยลงด้วย
แต่ละคน
ไม่ได้
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
ตายละ
เหมือนลูกวัวขอน
เว้ย
ไม่ถูกโดนแป้ง
มาถึงแล้ว
ไอ้แป้งจะหมดหรือเปล่าเนาะ
ไม่เดี๋ยวถ้าหมดแล้วเติมแป้ง
เออ มา ไม่ถูกโดนแป้ง
สีอะไรเดียว สีอะไรดีวะ อ่านต้องอ่านใจ
ถูก เอาแป้งไป
อย่าเดินไปดิ
โอเค
หมดแล้วมั้ง
เออเห็นหมดแล้วมั้ง
โดนแป้งทุกวันจะบอกเลยใช่ไหมมีวาสนา
เอ๊ะ
ไม่ถูกโดนแป้ง
ของแท้ของแท้ นี่
ไม่ถูกโดนแป้ง
กูรู้แล้ว
รอก่อนสิรอเพื่อนก่อนสิ ไปลง
เอาแป้งมาเติมเอาแป้งมาเติม
บอกผมทีว่า ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โดนแป้ง
ถูกต้อง
เอาไหม
ทำทำแบงค์ให้หน่อยนะ
อุ้ย พี่ก้อย โชคดีจังเลย แตงแดงแตงแดง
ถูก
เออเหลือน้อย
ไม่ถูกโดนแป้ง ถูก ไม่ถูก แป้ง
รู้แล้วนี่นี่
ถูก เอาแบงค์ไป
เอาเอาเงิน งั้นไอ้นี่ก็ได้สองใบเลยอ่ะ
อ่าถูก
เย้
โอเค
ไหนคนชนะ คนชนะ
อ่าเกมนี้จบลงแล้ว
สวัสดีค่ะ ยุ้ยซอยสุดท้ายนะคะ เป็นไงบ้างคะ คลิปของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะ ถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปของเราลงทุกวันหนึ่งทุ่มตรง เข้ามารับชมกันเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบาย